Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบ็อกกี้นะครับผมก็จะมารับหน้าที่อัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับผม เริ่มที่ผลฟุตบอลดีกว่าครับเมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะครับผมก็มีเตะด้วยกันหลายโซนเลยนะครับผมก็เริ่มที่ทางด้านของโซนยุโรปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ก็เริ่มที่คู่แรกครับอังกฤษนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับออกไปเยือนทางด้านของซานมาริโนนะครับผมนัดนี้ครับอังกฤษอาจจะเรียกว่ากองหลังนะครับผม มีอาการป่วยนิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวจริงนั้นก็เจ็บกันไปบ้างผมแต่นัดนี้ครับอังกฤษครับยังเล่นได้ดีนะครับผมก็ ชนิดที่ว่าถล่มทลายเลยผมก็สามารถถล่มทางด้านของซานมาริโนนะครับเจ้าบ้านไปถึง8-0ด้วยกันนะโหเรียงหน้ายิงกันเลยนะครับผมสำหรับอังกฤษก็มีการยิงของระหว่างทางด้านของออกเลเชมเบเลนนะครับผมเจเมนเดโฟนั้นก็ยิง2ลูกด้วยนะผมแล้วก็มีแอสลีย์ยังนะผมแฟรงค์แลมพาร์ดเวนลูนี่ครับเดนิเอลสเตอร์ริดนะผมเรียงหน้ากันยิงกันไปนะสำหรับอังกฤษผมก็เอาชนะไป8-0ด้วยกันนะครับ หมายคู่หนึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างคาซัคสถานครับเปิดบ้านรับการเยือนของเยอรมันนะครับผมเยอรมันก็ ฟอร์มยังร้อนแรงเหมือนเดิมครับสำหรับเยอรมันนะผมก็เมื่อวานนี้ครับออกไปเยือนก็สามารถเก็บ3แต้มได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็เอาชนะทางด้านของคาซัคสถานไป3-0ผมก็ได้3ประตูจากทางของชวานสไตเกอร์นะผมมาริโอเกเซนนะครับผมแล้วอีกลูกหนึ่งครับจากทางของโทมัสมุลเลอร์นั่นเองนะผมก็ยังร้อนแรงครับเยอรมันครับเอาชนะไป3-0ด้วยกันนะครับผม มาที่คู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นสเปนนะครับผมอันนี้ครับแชมป์เก่าของเรานะครับผมวันนี้ครับเล่นในบ้านครับวันนี้เจอกับทางของฟินแลนด์นะครับผมก็เป็นทางด้านของสเปนครับได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยผมจากทางด้านของเซร์คิโอ รามอสครับในนาทีที่ 49 แต่แล้วครับในนาทีที่ 79 ครับก็เป็นฟินแลนด์ครับก็สามารถมาตีเสมอได้สำเร็จนะครับผมหลังจากนั้นครับ 90 นาทีก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ผมก็เสมอกันไป1-1 นะก็ถือว่าเป็นการ ผิดฟอร์มไปนิดนึงครับสำหรับสเปนครับเมื่อวานนี้ มาที่อีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างฮอลแลนด์นะครับผมเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอสโตเนียนั่นเองครับฮอลแลนด์ครับเมื่อวานนี้ก็ยังฟอร์มดีเหมือนเดิมนะครับผมก็เอาชนะทางของเอสโตเนียไป3-0นะผมได้3ประตูจาก 3R ด้วยนะครับผมก็ได้จากทางด้านของ ฟันเดอร์ฟาสครับในนาทีที่ 46นะครับผมแล้วก็โรบินฟานเฟอร์ซี่ครับในนาทีที่ 71 ครับแล้วก็ทางของรูเบน ซาเคนครับในนาทีที่ 84 นะครับผมก็สามารถเอาชนะไป3-0ด้วยกันครับสำหรับฮอลแลนด์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้โอ้โหถือว่าพลิกโผมากๆครับถ้าใครได้ดูผมนั่นคือทางของอิสราเอลครับเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของโปรตุเกสนะครับผมคู่นี้นะคือชื่อชั้นโปรตุเกสนั้นมันเหนือกว่าอยู่แล้วผมแต่เมื่อวานนี้ครับทำได้เพียงไล่ตีเสมอทางของอิสราเอลครับ3-3ด้วยกันนะผมอิสราเอลนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อน นะครับผมโปรตุเกสครับได้ประตูขึ้นนำก่อนครับก่อนที่อิสราเอลนั้นจะมายิง3ลูกแซงเลยนะผมหลังจากนั้นครับโปรตุเกสก็มาไล่ตีเสมอได้สำเร็จนะก็สามารถเก็บ1แต้มไปนะวินาทีสุดท้ายนะครับผมสำหรับโปรตุเกสก็ถือว่าฟอร์มทีมชาตินั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสส่วนคู่อื่นนะครับก็มีทางด้านของ มอลโดวานะครับผมก็แพ้ทางด้านของมอนเตเนโกรไป0-1ด้วยกันนะครับผมแล้วก็โปแลนด์นะครับผมวันนี้แพ้ทางด้านของยูเครนไป1-3ครับฝรั่งเศสครับเอาชนะทางด้านของจอร์เจียไป3-1ฮังการีครับเสมอทางด้านของโรมาเนีย2-2นะครับผมอันดอร่าครับผมแพ้ทางด้านของตุรกี0-2ลักเซมเบิร์กเสมออาเซอร์ไบจาน0-0ออสเตรเลียครับเอาชนะทางด้านของหมู่เกาะฟาโรไป6-0สวีเดนเสมอไอซ์แลนด์ไป0-0ครับสโลวาเกียครับเสมอทางด้านของลิทัวเนียไป1-1ครับสโลวาเนียครับผมแพ้ทางด้านของไอซ์แลนด์ไป1-2ครับสกอตแลนด์ครับผมแพ้เวลส์ไป1-2มาซิโดเนียนะผมก็แพ้ทางของเบลเยียมไป0-2ด้วยกันบอสเนียครับเอาชนะทางด้านของกรีซไป3-1สาธารณรัฐเช็กครับผมแพ้ทางของเดนมาร์กไป0-3ครับ ลิสเทนสไตน์ผมเสมอกับทางของรัตเวียไป1-1นะครับผมนอร์เวย์ผมแพ้ทางของ เออร์เบเนียไป0-1นะผมโครเอเชียเอาชนะเซอร์เบียไป2-0แล้วก็บัลแกเรียครับเอาชนะของมอนตาไป6-0ครับนี่คือผลฟุตบอลโลกในโซนยุโรปนะครับผมวันนี้ครับแล้วก็มาที่โซนอเมริกาใต้บ้างผมก็ มีด้วยกัน4คู่นะผมก็เป็นทางด้านของโคลัมเบียผมเอาชนะทางของโบลิเวียไป5-0นะผมอุรุกวัยนะครับผมก็เสมอทางของปารากวัยไป1-1ครับอาร์เจนตินาผมก็เอาชนะทางของเวเนซุเอลาไป3-0ครับแล้วก็เปรูครับเอาชนะชิลีไป1-0ครับแล้วก็มาที่โซนคอนคาเคฟบ้างนะครับผมก็มีทางของฮอนดูรัสครับเสมอกับทางด้านของเม็กซิโกไป2-2นะผมแล้วก็จาเมกาครับเสมอปานามาไป1-1แล้วก็สาธารณรัฐสหรัฐนะครับผมก็เอาชนะทางด้านของคอสตาริกาไป1-0ครับ ก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติจากเมื่อวานนี้ก็มีญี่ปุ่นนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เอาชนะทางของแคนาดาไป2-1ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นอียิปต์นะครับผมก็เอาชนะทางของสวาซิแลนด์ไป10-0ด้วยกันนะครับผมสำหรับอียิปต์แล้วก็มีผลฟุตบอลไทยครับเอเชียนคัพนะผมเราคัดเลือกเมื่อวานนี้ครับผมก็ทีมชาติไทยครับก็แพ้ทางของเลบานอนไป5-2ด้วยกันนะสำหรับทีมชาติไทยก็ยังไม่สายนะผมก็แต่4เกมที่เหลือนะครับทีมชาติไทยก็ต้อง3แต้มทุกนัดนะเพื่อลุ้นการเข้ารอบนะครับผมนัดหน้าก็จะเป็นไปเยือนทางด้านของอิหร่านด้วยถือว่าเป็นงานหนักสุดๆเลย มาที่ข่าวสารของเราบ้างนะครับผมอันนี้ก็เริ่มที่ทางด้านของทีมในลอนดอนครับอังกฤษนะครับนั่นคือทางของคุณคอนเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับมีการเซ็นสัญญารังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเวสต์แฮมก็โดยได้ รังเหย้าใหม่นะครับก็เป็นสนามโอลิมปิกสเตเดียมนั่นเองผมเป็นสนามที่ทางด้านของ อังกฤษครับเคยจัดแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี 2012 นั่นเองผมก็ทางด้านของเวสต์แฮมครับก็ได้เซ็นสัญญาเช่าเป็นระยะเวลา 99 ปีเต็มเลยนะโอ้โหถือว่าเซ็นสัญญายาวจริงๆนะผมก็ โดยจะเริ่มใช้งานนะครับผมในเดือนสิงหาปี 2016 นะครับผม โดยสนามเก่าครับแอสตันพาร์คครับก็จะมีความจุทั้งสิ้น 35,000 นะผมแล้วก็ สำหรับสนามนี้นะครับผมก็มีความจุถึง 80,000 ด้วยกันครับแต่ทางด้านของเวสต์แฮมเองนะผมก็จะปรับให้เหลือเพียงแค่ 54,000 ที่นั่งนะผมแล้วก็จะปรับเบอร์ลู่วิ่งนะผมออกแล้วก็ให้ ก็เรียกว่าอะไรผู้ชมนะผมได้ใกล้ชิดกับสนามขอบฟุตบอลได้มากขึ้นนะผม ก็ต้องรอดูต่อไปครับใน 2016 ครับสำหรับสนามใหม่ครับของทางของเวสต์แฮมครับว่าจะปรับปรุงใหม่แล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาที่ข่าวนึงครับผมอันนี้เป็นทางด้านของแมนยูบ้างนะผมก็ถือว่าเป็นควันหลงนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับระหว่างแมนยูกับเรอัลมาดริดก็คงจำกันได้นะครับที่ระหว่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะผมก็ไม่ยอมออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมในนัดจบแมตช์แล้วผมก็ผลปรากฏว่าครับทางด้านของยูฟ่านั้นก็ออกโทษมาแล้วครับผมก็เป็นทางของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะผมก็โดนโทษปรับไปนะไม่โดนโทษแบนนะผมก็โดนโทษปรับไปแล้วทั้งสิ้น 10,000 ยูโรครับหรือประมาณ 400,000 บาทนั่นเองนะผมในฐานะที่ไม่ยอมออกมาให้สัมภาษณ์นะ ในขณะและที่คนหนึ่งนะผมนั่นคือทางด้านของหลุยส์นานี่นั่นเองครับที่โดนแบนในนั้นนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมก็โดนโทษแบน1นัดนะสำหรับหลุยส์นานี่นะก็ถือว่า ยังดีครับนัดเดียวครับสำหรับใบแดงนะถือว่าผ่อนไปหน่อยนะ ก็ถือว่ายังเป็นข่าวดีของแมนยูบ้างนะที่ยังไม่โดนโทษหนักอะไรมากมายนะครับ มาอีกข่าวนึงนะผมก็เป็นควันหลงของพรีเมียร์ลีกบ้างนะผมใครก็ยังคงยังจำนัดนิวคาสเซิลกับวีแกนได้นะผมหลังจากที่ด้านของไฮเดรานะผมก็โดนเสียบหนักเลยนะสำหรับ นักเตะของนิวคาสเซิลนะผมก็หลายคนนะครับผมก็คงมีอาการเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลเองครับในโค้งสุดท้ายว่าด้านของไฮเดรานั้นจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับล่าสุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเมื่อทางไฮเดรานั้น มีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยผมแล้วก็โชคดีครับเพียงแค่เขาต้องรักษาอาการ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของนิวคาสเซิลนะครับผมที่ เจ้าตัวนั้นไม่ได้พักนานครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าอาจจะต้องพักนานถึงหลายเดือนเลยทีเดียวครับแต่ล่าสุดครับผลสแกนและผลการรักษาครับออกมาแล้วครับว่าอีก2 สัปดาห์นั้นเจ้าตัวนั้นอาจจะกลับมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลได้นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ อีกทีมหนึ่งครับนั่นคือทางด้านของ Norwich City นั่นเองครับเมื่อวานนี้ครับก็มีการประกาศจากเว็บไซต์ของ Norwich ผมว่าได้เซ็นสัญญาศูนย์หน้าคนใหม่อีกแล้วนะครับผมก็เป็นทางด้านของศูนย์หน้าจากทางด้านของ Sporting Lisbon นั่นเองนะครับผมชื่อทางด้านชื่อว่าริกกี้ฟานโวสวิงเกิลนั่นเองครับเป็นนักเตะชาวฮอลแลนด์ครับวัย 24 ปีนะครับผมนักเตะรายนี้ครับจาก Sporting Lisbon นะผมก็ ลงเล่นให้กับ Sporting ไปแล้ว 188 เกมผมแล้วก็ยิงได้สิ้น 82 ประตูโอ้โหถือว่าไม่เบาเลยนะศูนย์หน้าคนนี้นะผมอายุนามก็ 24 เองผมก็ทางด้านของนอริชครับก็จัดการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาร่วมทัพกับนอริชซิตี้ในวันที่ 1 กรกฎาคมในปีนี้นะคือฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพได้ น่าดูทีเดียวครับสำหรับนอริชซิตี้ก็ต้องรอดูครับฤดูกาลหน้านอริชกับนักเตะคนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนเรียบร้อยนะครับผมโปรแกรมวันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็นอนหลับพักผ่อนกันให้สนุกสนานนะผมก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็ฟุตบอลต้องกลับมาเตะกันอีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball เน็ตของผมแล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวของเราใน Facebook ครับก็จะได้รับเสื้อเท่ๆอย่างนี้ครับรักบอลนะครับผมไปใส่ฟรีๆกันเลยนะผมยังไงวันนี้คงหมดเวลาของผมแล้วเดี๋ยวพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.